สวัสดีค่ะเพชตตาปาราดาเตะค่ะคำว่าเราฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทำอะไรกันอยู่คะเพื่อนทำอะไรกันอยู่คะ สวยแม่ขอบคุณค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ like, ก็แชร์กันด้วยนะคะคุณละมุสสวัสดีค่ะลุคนี้ดูแพงมากค่ะขอบคุณค่ะดูแพงใช่ไหมคะแพงขนาดไหนเนาะแพงสุดๆปไปเลยนะคะแพงสุดๆปไปเลยไหมะ หรือว่าแพงแบบแอป,อปวันนี้แม่สวยเขาบึ้นข้าว มากค่ะเขาคุยค่ะหนูช้ยสริศแม่บ่อยมากติดแม่มาละสวยแท้เชื่อคะสวยดูเอฟเฟรซีฟใช่ไหมคะ ทานคาวอรือย่งยังไม่ได้ทานมือเชาา้าค่ะว่าจะทามือค่ำทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลุคนี้ค้ายน้องเอาเอาคือใครอะร้านประจำเหรอคะแบบลอนดอนสเต็กชอยแฮมชุดเสียงมากมาก ไม่มีแพลนจะมาทํางานกรทมาถาวรบ้างหรอไม่มีอะค่ะงานเด็ไอดอลมันมันไม่ชีวังยั่งยืนนะคะเราอายุเยอะแล้วมันสู้ค้าขายไม่ได้อยู่กรุงเทพถ้าขายของไม่ได้เลยมันลาําบากมากนะคะแต่ที่อยู่ที่เนี่ขายของได้วันละร้อยสองร้อยมันก็ยังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติแบบไหนคะผละไม้เลยค่ะ เปรี้ยวหวานเลยค่ะแบบลูกคุณหนูปากแม่แอปมากยังไงอ่ปะปากแม่แอปมาก เมื่อวานได้ยอดบ้างไม้ได้นิดหน่อยค่ะได้สามร้อยค่ะพอได้กินข้าวค่ะแอบค่ะเออเออเออปากแม่เออเออแก้นมวันไหนพี่แพ้ขึ้นสารเสร็จก็แก้นมเลยค่ะจบเรื่องที่สามก็ขึ้นเขียงทันทีค่ะไม่เกินสิ้นเดือนค่ะ ปากอิ่มปวดอยากดูท่วงท่าแาปตี้พี่เพททำผมเองเหรอใช่ค่ะผมพี่เพทสั้นนะ่ะหกร้อยซีซีจบลด แม้ต้องขึ้นอีกกี่สารตอนนี้มีมา4ใบค่ะแล้วก็สารสุดท้ายดนะ้านสารล่าสุดก็จะเป็น5้ทั้งหมดหาค่ะ ชายเกาหลีคือว่าไงครับอันยองชาบูโชฮาลาซีซัวเลฮาชิมิดะโฮชูบิฮี แมขาวมากเลยค่ะซิลเตอร์ค่ะผิวจริงผิวสีแทนนะคะผิวจริงพี่เพชรผิวสีแทนนะ ผ่านไปด้วยดีขอบคุณมา,มากค่ะครับหมูรอหลายชั่วโมงแล้วค่ะเขาทำพรุ่งนี้ค่ออีสังเย็ดเขาทำพรุ่งนี้ค่ออีกดอกแปดส่งซื้อที่อยู่ให้เขาแล้วค่ะ รอให้เขาส่งให้ค่ะตายแนละ้วเพิ่งสั่งเมื่อคืนอีดอ,อกรอหลายชั่วโมงแล้ว ¡Gracias! ¿sí? สวัสดีคุณอู่อาอนนท์ค่ะหายหายไปเที่ยวต่างประเทศนานมากเพชรก็ว่าอยู่ลูกค้าเพชรหายไปไหนนะลูกค้าซันดีลูกค้า VIP ไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ <c oughs> ไปเที่ยวประเทศอะไรนะ <c oughs> กลับมาหรือยังคนระับคุณผู้จัดก,การ เดินสายสุดๆนะคะอ,อ๋อไต้หวนันโอเคเลิศทัวร์ทัว,วเอเชียและยุโรปนะคะสำหรับ้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขาอายุธยาทัวร์อาราวดววอ์เวอร์ แม่สวยมากค่ะขอบคุณข้าวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเอาเอาอะไรมาอ้วนล่ะคะตกปรลาเมตรสองเมตรแนาดนั้นไม่มีอ้วนค่ะชุดโปจ๊จางเล่อ๋หรอธรรมดา ถ้ามีโอกาสสิ่งร่างเพ่เพชได้หนึ่งวันสิ่งที่จะทําคือจะไปหาฝรั่งเลี้ยงจะได้มีเงินเกยวได้มีเงินได้กินไม่รู้จบข่ะเลิศไปกำลังใจให้ค่ะ ทำไมพี่แพชชอบยั่วเย็ดเอาจริงหรอแอคติ้งมันมันดูยัว่วเยดไปเองไหมคําไม่ได้อยากยุ่ไม่ได้ยัว่วเยดใครเลยค่ะ acting เอามาดูยั่วเย็ดเหรอคะตายละไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเอเป็นคนยั่วเย็ดแต่ไม่เห็นมีแฟนเลยไม่เห็นมีใครมาเย็ดเลยอะ่ะยัว่วเยดแบบไหนวะ ยั่วเย็บแต่นี่ใครมาเย็บให้ก็งงนะคะหน้าตามแม่เันยั่วมากๆจริงๆนะยัวย่วยั่วโมโหละคะลูก อีก4วันนะคะติกตอกไหลได้นะคิดถึงติกตอกมาก f a c e b o o k คุณไม่ค่อยมีคนดูเลยอ่ะรักและซัพพอร์ตดาราสาวเบอร์หนึ่งตลอดไปขอบคุณคุณฟลูกค่ะถ้าแม่แก้จมูกรอบนี้แม่จะสวยทวีคูณโอ้โหจมูกแม่มันเป็นอะไรอ่ะลูกมันใหญ่ไปหรือมันไม่โดง่งหรืออะไรคะเราเรายังไม่มองไม่เห็นปัญหาของจมูกตัวเองเลยแต่ทำไมคนอื่นมองเห็นปัญหา ของจมูกเราจังเลยอ่ะมันใหญ่ไปหรือว่ามันอะไรคะเบ้เดินผ่านผู้ชายคุยแข็งแล้วไหมก็มีแซลๆบ้างอะค่ะ ขอรับสายแป๊บนึงนะคะอ๋อจมูกปมปันใหญ่ไปใช่ไหมคะ จะหมูแบไม่สาโลมันใหญ่มันนูนอ๋ออยากเห็นสันสโลฟป,ปลายเชิดโอเคสันสโลฟมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะสะโลฟอย่างนี้เหรอแล้วก็ปลายเชิดด้วยเหรอปลรตัวสวยอะคะ่ะ ตลาดสมบูรณแล้วว่รา,าต้องไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวจนถึนใหม่รอบเย็นนะ